ยินดีต้อนรับกลับสู่ AUTO PluseReviews วันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับแฟนๆ พอร์ชทุกคน Porsche Cayenne GTS 2025 SUV หรูสมรรถนะสูงกลับมาอีกครั้งพร้อมดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยขึ้น และเครื่องยนต์ทรงพลังที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่ดีที่สุดในคลาสขาองค์มันมาติดตามกันว่า Cayenne GTS รุ่นใหม่นี้มีอะไรน่าสนใจบ้างตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกภายในห้องโดยสารสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและแน่นอนราคาค่าตัวของมัน ดีไซน์ภายนอก เริ่มจากสิ่งแรกที่สะดุดตาภายนอกของ Cayenne GTS 2025 ได้รับการออกแบบให้ดุดันขึ้นอย่างชัดเจนทำให้แตกต่างจากรุ่น Cayenne มาตรฐานพอร์ชได้เพิ่มกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ที่มีช่องดักอากาศขนาดใหญ่กระจังหน้าโทนดำและไฟหน้าเลดเมทริกซ์ที่ช่วยเพิ่มทั้งความสวยงามและทัศนวิสัยยามค่ำคืนฝากระโปรงหน้าได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่สปอร์ตขึ้น ด้านข้างเสริมความโดดเด่นด้วยสเกิร์ตข้างแบบ GTS และขอบกระจกสีดำเงา เมื่อมองไปด้านหลังคุณจะพบสปอยเลอร์บนหลังคาที่ช่วยเพิ่มแรงกดท้ายไฟท้ายถูกออกแบบใหม่พร้อมแถบไฟเลดพาดยาวตลอดแนวฝาท้ายส่วนล่างของกันชนหลังมาพร้อมดิฟฟิวเซอร์ขนาดใหญ่ที่เสริมความสปอร์ตพร้อมท่อไอเสียแบบ Quad Exhaust System ให้เสียงที่เร้าใจ Cayenne GTS รุ่นนี้มาพร้อมล้อ RS Spider ขนาด 21 นิ้ว และสามารถอัปเกรดเป็นล้อ Forged ขนาด 22 นิ้ว เพื่อเพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้นทั้งหมดนี้ทำให้ Cayenne GTS เป็น SUV ที่ทั้งหรูหราและดุดันในเวลาเดียวกัน สมรรถนะการขับขี่ จุดเด่นที่แท้จริงของ Cayenne GTS อยู่ที่เครื่องยนต์ใต้ฝากระโปรงพอร์ชได้นำเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ขนาด 4.0 ลิตรกลับมาอีกครั้งให้พละกำลัง 500 แรงม้า และแรงบิด 487 lb-ft ซึ่งมากกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจนส่งกำลังผ่านเกียร์ 8 สปีด Tiptronic S ขับเคลื่อน 4 ล้อทำให้สามารถเร่งงอจาก 0 ถึง 60 ไมล์ชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 4.2 วินาที และหากเลือก Sport Chrono Package จะลดเวลาลงไปอีก ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 171 ไมล์ชั่วโมงนับเป็นหนึ่งใน SUV ที่เร็วที่สุดในตลาด ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Air Suspension พร้อมเทคโนโลยี Porsche Active Suspension Management PSM ช่วยให้รถมีความสมดุลทั้งในเรื่องของความสบายและการควบคุมที่เฉียบคมนอกจากนี้ยังมีระบบเลี้ยวล้อหลัง REARAXLE Steering และ Porsche Torque Vectoring Plus PTV Plus ที่ช่วยให้ Cayenne GTS มีความคล่องตัวสูงไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งแคบๆ หรือการขับขี่ทางตรงที่ความเร็วสูงนี่คือ SUV ที่ให้ความรู้สึกเหมือนขับ Porsche sport car แม่นยำเร้าใจและทรงพลังอย่างแท้จริง เมื่อก้าวเข้าสู่ภายใน Porsche Cayenne GTS 2025 คุณจะพบกับห้องโดยสารที่หรูหราแต่ยังคงความสปอร์ตพอร์ชได้มุ่งเน้นไปที่การเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ ซึ่งสะท้อนให้เห็นในทุกรายละเอียด เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุหนังแท้ผสม RSTEX ที่ให้ทั้งความสบายและการรองรับที่ยอดเยี่ยมโลโก้ GTS ถูกติดตั้งไว้อย่างประณีตทั่วห้องโดยสารเพื่อให้คุณรู้ว่านี่คือรถที่พิเศษไม่เหมือนใครแผงหน้าปัดมาพร้อมกับจอแสดงผลดิจิทัลโค้งโขด 12.6 นิ้ว และจอสัมผัส 12.3 นิ้วสำหรับระบบ Infotainment ที่ใช้เวอร์ชั่นล่าสุดรองรับและพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Burmester สำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์เสียงที่ดีที่สุดหนึ่งในฟีเจอร์ที่โดดเด่นคือจอแสดงผลขนาด 10.9 นิ้วสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า Passenger Display ที่ช่วยให้ผู้โดยสารสามารถควบคุมระบบนำทางและความบันเทิงได้เองนอกจากนี้พอร์ชยังได้ออกแบบคอนโซลกลางใหม่แทนที่ปุ่มกดแบบเดิมด้วยแผงกระจกสุดล้ำเพื่อให้ดูเรียบหรูและทันสมัยมากขึ้น ความพรีเมียมของห้องโดยสารยังเสริมด้วยไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Lighting หลังคา panoramic sunroof และวัสดุคุณภาพสูงที่ใช้ทั่วทั้งห้องโดยสารทำให้ Cayenne GTS เป็นพื้นที่ที่ให้ทั้งความหรูหราและความเร้าใจในทุกการขับขี่ มาถึงเรื่องของราคา Porsche Cayenne GTS 2025 มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 120,000 ดอลลาร์ แต่ถ้าคุณเลือกออปชั่นเสริมเช่นระบบเสียงระดับพรีเมียม ล้อขนาด 22 นิ้ว หรือระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกราคาสามารถพุ่งขึ้นไปเกิน 140,000 ดอลลาร์ได้อย่างง่ายดายแม้ว่าจะเป็นตัวเลขที่สูง แต่สิ่งที่คุณได้รับคือ SUV สมรรถนะสูงระดับหรูที่ผสานพลังเทคโนโลยีและความ Exclusive ในแบบที่มีเพียงไม่กี่รุ่นในตลาดสามารถเทียบเคียงได้ แล้วมันคุ้มค่าหรือไม่ ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่ให้ประสบการณ์ขับขี่สุดเร้าใจ โดยไม่ลดทอนความสบายและความหรูหรา Cayenne GTS 2025 คือคำตอบพอร์ชได้ยกระดับทุกสิ่งที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับ Cayenne และทำให้มันดียิ่งขึ้นนี่จึงเป็นหนึ่งใน SUV ที่น่าตื่นเต้นที่สุดแห่งปี จบการรีวิว ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจาก AUTO PluseReviews แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับ Cayenne GTS รุ่นใหม่คุณจะเลือกมันแทนคู่แข่งหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า